สวัสดีครับ ผมเซลเอจัดให้นะครับมื้อนี้นะครับผมก็จะ มารีวิวนะครับสินค้านะครับคูโบต้านะครับรถแทรกเตอร์นะครับสองรุ่นนะครับ ซึ่งก็จะมีคำถามกับลูกค้าเกิดขึ้นมานะครับระหว่าง MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง กับ เอ็ม หกสอง ควรซื้อรุ่นใดดี นะครับผมกะเดี๋ยวมื้อนี้จะพามาแนะนำเป็นจุดต่อจุดละกันนะครับว่ามันมีข้อแตกต่างหรือว่าข้อได้เปรียบกันจังใดละกะวัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับจะแตกต่างกันจังใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปรับชมกันเลยนะครับผม ครับผมกะจะมาเริ่มนะครับ กับโต MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ อ่า ส่วนคู่แข่งนะครับที่มามื้อนี้กันนะครับก็จะเป็น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ SUH นะครับ Hydraulic Shuttle นะครับผม ลูกค้าก็จะสอบถามกันเข้ามานะครับระหว่างสองรุ่นนี้ ควรซื้อนะครับรุ่นใดใช้งานดีนะครับ อ่าซึ่งนะครับในสองรุ่นนี้ นะครับบ่ว่าจะเป็นห้าเจ็ดหรือว่าหกสองนะครับประเภทการทำงานก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่หน้างานโดยหลักๆนะครับรถขนาดรุ่น M หรือว่า MU นะครับจะเป็นรถขนาดที่ อ่าขนาดกลางๆไปหาขนาดใหญ่แล้วนะครับผม หน้างานนะครับกะเริ่มต้นโดย MU ห้าเจ็ด นะครับตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับงานที่เอาไว้ดันดินอ่า ไว้ปรับดินปรับหนาดินนะครับอ่า การไถที่แบบอ่าพวกดินแข็งๆนะครับผม หน้างานหรือว่างานไร่อ้อยนะครับ ก็จะเหมาะนะครับ ลมกองดินนะครับอ่าพวกนี้จะเป็นงานใหญ่ขึ้นมานะครับเนาะ ส่วนนะครับ เอ็ม หกสอง วัตถุประสงค์ในการ ใส่งานของรุ่นนี้จริงๆนะครับเป็นรถขนาดกลาง และก็เป็นรถอเนกประสงค์บ่ว่าจะงานดันดิน งานหน้างานหน้าน้ำนะครับซึ่ง เอ็ม หกสอง จะสามารถลงหน้าน้ำได้นะครับด้วยเนื่องของ อ่าน้ำหนักตัวรถนะครับผม อ่าเดี๋ยวที่สั่นผมขออนุญาตอธิบายนะครับของ MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง ก่อนละกันเนาะ ด้วยนะครับของตัวนี้นะครับ MU นะครับจะมีอยู่สองตัวนะครับจะมี MU สี่เก้าศูนย์สอง และก็ MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับรุ่นที่ขายณปัจจุบันนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น อ่าห้าสิบเจ็ดแรงม้ามีเทอร์โบ นะครับผม มีเทอร์โบนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเครื่อง สองพันสี่ นะครับ อ่าจริงๆในในเครื่องยนต์นะครับก็คือรุ่นนี้ ทั้ง MU ห้าเจ็ด และ เอ็ม หกสอง นะครับเครื่องยนต์เดียวกันสี่สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบริเวณ ด้านนอกก่อนละกันเนาะว่า คันใหญ่ขนาดไหนเนาะครับเนาะ อ่า นี่นะครับ จริงๆอะครับ จอด จอดอ่าเฮี้ยงกันนะครับ ก็จะเห็นความสูงแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็จะเห็นว่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะสูงกว่านะครับ แล้วก็ด้วยอ่าบ่ว่าจะเป็นขนาดยางนะครับ ด้วยสายตานะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะใหญ่กว่า หกสอง นะครับ อ่า นะครับผมกา เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้เนาะตามที่ผมแจ้งเครื่องสี่สูบนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี มีเทอร์โบนะครับ เทอร์โบชาร์เจอร์นะครับ หกสองกับสี่สูบนะครับ เครื่อง สองพันสี่ มีเทอร์โบเหมือนเดิม เหมือนเหมือนกันนะครับ อ่า จะอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของแรงบิดนะครับ อ่า แรงบิดก็จะแตกต่างกันไป โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ กล้อง <laughs> ครับผม ตัวนี้มาด้วยระบบเกียร์นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ระบบเกียร์จะระบบเกียร์จะเป็น Synchro Shuttle นะครับ อ่า แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังนะครับ ส่วนนะครับ เกียร์หลักนะครับ เกียร์หลักจะเป็นระบบ Synchromesh นะครับ ระบบ Synchromesh นะครับ อ่า ส่วนเกียร์รองนะครับ อ่า จะมีเต่ากับกระต่ายนะครับ เต่ากระต่ายปกติเลยนะครับ เกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับ เป็น Synchro Shuttle นะครับ ก็คือรุ่นนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ต้องเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ทุกครั้งนะครับบ่ว่าจะเดินหน้าถอยหลัง หรือว่าเกียร์เปลี่ยนเกียร์หลักนะครับ ต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับ อ่า อ่า นะครับผม ต่อไปนะครับ ในเรื่องของระบบหางนะครับ ที่จะมีข้อแตกต่างของรุ่นนี้เนาะ อ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะมี draft control นะครับ จะมี draft control นะครับ draft control ก็คือตัวตั้งความลึกอัตโนมัตินะครับ ส่วน เอ็ม หกสอง จะบ่มี draft control นะครับผม จะเป็นการเลี่ยงเลี่ยงหางเหมือนรถปกตินะครับ อ่า แล้วก็จะมี อ่า พวกวาล์วนะครับ ควบคุมนะครับ การไหลของน้ำมันบ่ว่าจะเป็นการตั้ง draft นะครับ หรือว่าจะเป็นการ อ่า ใส่น้ำมันอีกทิศทางหนึ่งนะครับเราสามารถต่อไฮดรอลิกเพิ่มเติมได้นะครับ ปิดวาล์วปิดวาล์ว draft ปกติมาใส่น้ำมัน อ่าไหลกลับอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ เบาะนั่งก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า รูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ เกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์นะครับผม ต่อไปนะครับ มาเบิ่ง เอ็ม หกสอง นะครับ ตัวนี้ข้อแตกต่างระหว่าง เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับหนึ่งครับ ระบบเกียร์ ระบบเกียร์ของ เอ็ม หกสอง เป็นระบบไฮดรอลิก shuttle นะครับ เกียร์หลักเป็นระบบ Synchromesh เหมือนกันนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังเหมือนกันนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ low high นะครับ เต่ากระต่ายนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่นะครับ เกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับ เกียร์เปลี่ยนทิศทางตัวนี้นะครับ เป็นระบบไฮดรอลิก shuttle นะครับ ก็คือบ่ต้องเหยียบคลัตช์และบ่ต้องหยุดรถนะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าหรือถอยหลังได้เลยทันทีนะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ ได้ใช้งานได้ อ่าเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็บ่บ่ลดลดการเหยียบคลัตช์นะครับ ก็จะบ่เหนื่อยนะครับ อ่าเครื่องยนต์นะครับสี่สูบนะครับ สี่สูบเครื่อง สองพันสี่ อ่า เทอร์โบชาร์เจอร์นะครับ อ่ารุ่นนี้ นะครับ แต่นะครับของในระบบหางนะครับ รุ่นนี้ยังเป็นเลี่ยงหาง เลี่ยงหางเหมือนรถอ่ารุ่น L ปกติเฮานะครับ บ่มี draft control นะครับ อ่าก็จะมีวาล์วใต้เบาะควบคุมการไหลของน้ำมันนะครับ อ่า แล้วก็ในเรื่องของซีรีส์นะครับ ซีรีส์หน้ายางก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ดูเหมือนว่า เอ็ม หกสิบสอง นะครับ จะจะเฮ็ดมาขนาดที่ เล็กลงนิดนึงนะครับ แล้วก็จะบ่มีเวทถ่วงล้อใส่มาให้นะครับ ซึ่ง เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด จะมีเวทถ่วงล้อใส่มาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับผมหนึ่งนะครับข้อแตกต่างเนาะ ที่ที่สามารถมองเห็นล่านะครับหนึ่งนะครับ ด้วยขนาดยาง <coughs> เบอร์ยางแตกต่างกัน สองนะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด มีเวท ถ่วงล้อหลังมาให้ ข้างละสองก้อนหรือว่าข้างละคู่ นะครับ ส่วน เอ็ม หกสิบสอง นะครับ จะบ่มีเวทถ่วงล้อนะครับ จะบ่มีเวทถ่วงล้อทั้งด้านล้อหลังและ ด้านหน้า แต่นะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ มีมาให้เลย ตั้งแต่โรงงานนะครับ อ่า อันนี้ข้อแตกต่างแล้วเนาะ จุดหนึ่ง จุดที่สองครับ เป็นระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ จะเป็นเกียร์ synchro shuttle ปกตินะครับ เปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังก็คือต้องเหยียบคลัตช์นะครับ แต่นะครับ เอ็ม หกสิบสอง จะเป็นไฮดรอลิก shuttle นะครับ ก็คือเปลี่ยนทิศทางเดินหน้าถอยหลังก็คือบ่ต้องเหยียบคลัตช์และบ่ต้องหยุดรถนะครับ สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์ได้เลย นะครับ อ่า นะครับผม เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ สองพันสี่ เทอร์โบเหมือนกันนะครับ สี่สูบเทอร์โบนะครับ เหมือนกัน ห้าสิบเจ็ดแรงกับ หกสิบสอง แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าข้อแตกต่างอีกจุดต่อไปนะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับ ในรุ่นนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ จะมีน้ำหนักรวมเวทถ่วงล้อนะครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อย สองตันแปดนะครับ สองตันแปดนิดๆนะครับ อ่า สองตันแปดกว่าๆส่วนของ เอ็ม หกสิบสอง นะครับ น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโล นะครับ อันนี้คือละ น้ำหนักตัวเปล่านะครับ ยังไม่ได้รวมกับอุปกรณ์ต่อพ่วง พวกใบมีดพวกหยังนะครับ เห็นว่านะครับ เห็นว่า อ่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ เห็นบอว่า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เท่านี้น้ำหนักจะหลายกว่านะครับหนึ่งนะครับในการทำงานบ่ว่าจะเป็นงานดันดินนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ก็จะทำงานดันดินได้ดีกว่า นะครับ ส่วนนะครับ เอ็ม หกสอง วัตถุประสงค์ในการ ที่เขาพัฒนารุ่นนี้ออกมานะครับ เป็นต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ สามารถลงหน้าน้ำ ปั่นหน้าได้ปกติเหมือนเหมือนรุ่น L นะครับ แต่นะครับก็จะได้ความสะดวกสบายในการใส่ระบบเกียร์นะครับ ซึ่งระบบเกียร์รุ่นนี้นะครับก็อยู่ในระบบเกียร์ของรุ่น M นะครับบ่ว่าจะเป็น เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม แปดห้า เอ็ม แปดแปด เอ็ม เก้าห้า เอ็ม เก้าแปด นะครับ จะเป็นระบบเกียร์ระบบเกียร์ไฮดรอลิก shuttle ก็จะสามารถทำงานได้ สะดวกสบายกว่าเก่านะครับบ่ต้องเหยียบคลัตช์ลดการเหนื่อยล้าในการเหยียบคลัตช์นะครับผม ครับ ส่วนนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะเป็นระบบคลัตช์แห้ง แต่นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับจะเป็นคลัตช์คู่ จะเป็นระบบคลัตช์คู่นะครับ สามารถแยกการทำงานกันออกเลยนะครับ ระหว่างการใช้งาน พี ที โอ กับการใช้งานกำลังรถนะครับ ก็คือคลัตช์คู่ระบบคลัตช์คู่นะครับ ส่วน หกสอง เขาก็ยังเป็นระบบ หลายแผ่นซ้อนกันนะครับ ระบบไฮดรอลิก shuttle นะครับ อ่าต่อไปนะครับนี่ที่ผมว่าในขนาดยางเนาะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ สิบสี่ อ่าไม่ใช่ สิบสี่ ครับขออนุญาต สิบหกจุดเก้า คูณ ยี่สิบแปด นะครับ อ่า สิบหกจุดเก้า คูณ ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะ ขนาดใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับมาเบิงของ เอ็ม หกสอง แต่คนละยี่ห้อต้องบอกว่าคนละยี่ห้อนะครับ สิบหกจุดเก้า คูณ ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับล้อหลังเนี่ยขนาดซ้ำกัน นะครับล้อหลังขนาดซ้ำกันนะครับ แต่นะครับยางที่ให้มาในรุ่น เอ็ม หกสอง จะเป็นยางดันลอป นะครับ ส่วนยางที่ให้มากับรุ่น เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ จะเป็นยางยี่ห้อโอตานินะครับผม แต่นะครับข้อแตกต่างจะอยู่กันที่ล้อหน้า ล้อหน้านะครับ เอ็ม หกสอง เก้าจุดห้า คูณ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ อ่าแล้วก็มาเบิ่ง เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะเป็น เก้าจุดห้า คูณ ยี่สิบสี่ นิ้ว อ่าก็จะเห็นได้ว่านะครับล้อหน้าของ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ใหญ่กว่า เอ็ม หกสอง นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด กระทะ ยี่สิบสี่ นิ้ว นะครับ เอ็ม หกสอง กระทะ ยี่สิบสอง นิ้ว นะครับ แต่ล้อหลังนะครับ ขนาดเท่ากัน อ่า สิบหกจุดเก้า คูณ ยี่สิบแปด นะครับ ก็จะมีขนาดล้อหลังนี่ซ้ำกันนะครับ แต่ขนาดยางล้อหน้าก็จะแตกต่างกันเนาะ นะครับ อ่า แล้วก็จุดต่อไปที่แตกต่างกันนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด มี draft control เอ็ม หกสอง ไม่มี นะครับ เอ็ม หกสอง จะเป็นการเลี่ยงหางเหมือนรุ่น L ปกตินะครับ การ control ยกหางตัวเดียวเลยนะครับ ส่วน เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะมีการยกหางปกติแล้วก็จะมีชุด draft control นะครับแยกกัน อ่า ใบมีดนะครับ เหมือนกัน เกียร์เตากระต่ายนะครับ diff lock มีเหมือนกันครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อมีมีเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้คือคือข้อแตกต่างนะครับผม กะโดยหลักๆเนาะ หลังจากที่ อ่า เบิ่งใน ข้างนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างหลังนะครับ อ่า อันนี้เป็น หางนะครับ เฟืองท้ายนะครับของ เอ็ม หกสอง นะครับ แต่นะครับของ เอ็ม หกสอง เขาจะเฮ็ดชุด ดาบใบมีดมาให้นะครับ มีมาให้เลยนะครับ ดาบใบมีดก็คือ อ่า เป็นการเหมือนคล้ายๆเลี่ยงเลี่ยงหางเลี่ยงใบมีดนะครับบ่ให้มันกดลงนะครับ หรือจะใส่เป็นแบบปกติเหมือนรถทั่วไปเขาก็ เปิดปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดใส่งานดาบ มันจะว่างใบมีดลงแล้วมันจะบ่ลงไปอีกนะครับ อ่า ตัวนี้มีมาให้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จุดควบคุมนะครับ ของ เพลา พี ที โอ ความเร็วรอบนะครับ ตั้งอยู่นี่ นะครับ จะมีอยู่สองความเร็วรอบนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับไก่เฮาเลือกการทำงานว่าเฮาจะต้องการรอบมาตรฐานหรือต้องการรอบจัดนะครับ ก็คือเฮาเขาเลือกการทำงานอยู่นี่แล้วนะครับ ไปเปิดการทำงานสั่งงานโดย การควบคุม พี ที โอ นะครับ อ่า อันนี้คือ เพลาหลัง ของ เอ็ม หกสอง นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง เพลาหลังของ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ โอ้ โดยสายตานะครับ ห้าเจ็ด เฟืองท้ายเพลาหลังเงยกว่าครับ หกสอง นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ กะ รอบ พี ที โอ นะครับ รอบ พี ที โอ ก็ สั่งงานอยู่นี่ นะครับ สั่ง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 งานอยู่นี่นะครับ ว่าต้องการรอบ ขนาดไหนนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะมีรอบให้กัน แต่ว่าของหาของอ่าหกสองจะอยู่ฝั่งนี้เนาะห้าเจ็ดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนการเปิด เข้าทำงานนะครับ ก็จะอยู่การ พี ที โอ การยาวนี่นะครับ อ่า การสีเหลืองๆนี่นะครับ การยาวเนาะ อ่ามีชุด draft control นะครับ ตัวตอบสนองหางนะครับ กรณีเฮาไถไปแล้วไปเจอตอเจอหยังนะครับ draft control จะจะมีหน้าที่นะครับ อ่าเด้งขึ้นบ่ให้หางเฮามันเสียหายนะครับ อ่า เขาเรียกว่าตัวตัวตัวจับแรงต้านแหละครับ ตัวจับแรงต้านก็จะมีเขาเรียกว่า มีถ้าเกิดมีเนี่ย มันก็จะสามารถตั้งได้ว่าเราต้องการให้มันตอบสนองช้าหรือตอบสนองเร็วนะครับ โดยจะจับอยู่ที่แขนกลางคือผมว่า จะจับอยู่ที่ชุดดาบแขนกลางนี่นะครับ อ่า ก็เหมือนว่านะครับ เข้าท้ายนะครับ ของ ห้าเจ็ดจะใหญ่กว่านะครับ และก็เบาะนะครับ เป็นเบาะสปริง เป็นเบาะสปริงนะครับ สามารถตั้งน้ำหนักได้ เป็นเบาะสปริงนะครับ แต่นะครับของ เอ็ม หกสอง เอ็ม หกสอง บ่แม่นเบาะสปริงครับ <laughs> แต่มีสปริงข้างหลังให้อยู่นะครับ อ่า แต่นะครับ สามารถปรับเลื่อนได้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกเหมือนเหมือนรถยนต์เฮานะครับ อ่า ก็ถามว่านุ่มบ่ก็ก็อาจจะบ่นุ่มปาน เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ แต่นะครับก็จะอ่า ด้วยเรื่องของเบาะก็กระชับกระกระชับนะครับ นิดนึงเนาะก็มี วางขวดน้ำวางแก้วนะครับ ได้เหมือนกัน อ่า มาในห้องโดยสารของ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเบาะของ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะเป็นเบาะที่สามารถ ตั้งน้ำหนักนะครับ เป็นเบาะสปริงนะครับ ตั้งน้ำหนักได้ อ่า ข้อแตกต่างเนาะ หลังจากที่มาฟังข้อมูลแล้วนะครับ ข้อแตกต่างเนาะ ก็จะผมขอขออนุญาตสรุปเลยละกันเนาะ หนึ่งครับ ลูกค้าที่จะซื้อ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ หนึ่งครับหน้างาน งานดันดิน งานปรับที่ดิน งานอ่าอาจจะเข้าป่าเล็กน้อยนะครับ อ่า จะทำงานได้ดีกว่าเนื่องด้วยนะครับน้ำหนักของตัวรถ มีน้ำหนักนะครับตัวรถร่วมเวทอยู่ที่สองตันแปดกว่าๆนะครับ อ่าที่ยังไม่ได้รวมอุปกรณ์นะครับ สองตันแปดนะครับ จะมีน้ำหนักแรงกดที่สามารถชุดลากได้ดีกว่านะครับการดันดินนะครับ ใบมีดดันดินหนานะครับจริงๆอ่ะแตกต่างกันแค่เส้นเดียวนะครับ ใบมีดดันดินของห้าเจ็ด เอฟ ดี สองศูนย์สาม จี สองเมตรสามเส้น นะครับ หกสองนี่สองเมตรสองเส้นต่างกันเส้นเดียวครับ บ่มีผลหลายแต่นะครับขององศาองศาของใบมีดนะครับ ของ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะเป็นองศาเหมือนรถใหญ่ นะครับ ก็จะตั้งขึ้น อ่าแดดคือจ่าแท้น้อง <laughs> นะครับก็อาจจะมีองศาที่ ที่ ตั้งขึ้นแน่นิดหน่อยนะครับ ซึ่งนะครับคันของ เอ็ม หกสิบสอง มันจะม้วนลงนิดนึงนะครับก็จริงๆอ่ะผมก็มองว่า มันเป็นการเขาเอ่นว่าเกียร์ดินเข้าไปละสามารถม้วนดินได้ ได้ตัวใดเฮ็ดได้ดีกว่านะครับ ห้าเจ็ดครับ นะครับ ห้าเจ็ดก็จะดีกว่านะครับ อ่ากรณีดันดินเนาะ แล้วที่นี้นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นี่ กลุ่มไหน กลุ่มหนึ่งครับผู้รับเหมา ไปน้ำพวกอ่างานปรับปรับอ่า เฮ็ดถนนอย่างสี่นะครับอ่าเฮ็ดถนนอย่างสี่นะครับงานล่มกองดินน้ำรถหกล้อรถสิบล้อนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะทำงานได้ได้ได้เร็วเร็วกว่าแล้วก็ได้ดังใจกว่านะครับ อ่า ส่วนของราคานะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด บวกใบมีดบวกผานพ่วน บวกโรตารี่ตีดินนะครับ ราคาเงินสดนะครับหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท นะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับส่วน เอ็ม หกสิบสอง นะครับ ตัวรถใบมีดดันดินผานพ่วนโรตารี่ตีดินอุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกันนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ หมายถึงยังครับ ในสองรุ่นนี้นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม ยู เอ่อบ่แม่น เอ็ม ยู เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ รวมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับราคาต่างกันอยู่ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้น ห้าเจ็ดจะแพงกว่าหกสอง อยู่ห้าร้อย full set นะครับก็คืออุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกัน นะครับผมซึ่งอ่าตัวโรตารี่กับขนาดสองเมตรยี่สิบซ้ำกันนะครับตัวผานตัวเดียวกันนะครับ ดี เอช สอง สี่ หก เอช ดับเบิลยู นะครับ โรตารี่กับ อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ จี แล้วก็สองศูนย์ศูนย์ จี เอ นะครับ อ่า ราคาต่างกันห้าร้อยนะครับห้าร้อยนะครับ <laughs> ต่างกันห้าร้อย ห้าเจ็ดจะแพงกว่านะครับแต่นะครับที่นี่ ถ้าเกิดลูกค้า จะเอาไปใส่ในงานหน้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับถ้าเกิดเป็นงานหน้าแห้ง กับบอได้มีผลแตกต่างกันปานไหนนะครับแต่นะครับ ถามว่าเขาจะเอาไปเฮ็ดหน้าน้ำบ่ก็คงบ่ต้องบ่ได้เอาไปเฮ็ดหน้าน้ำอยู่แล้วเนาะคันรถที่ใส่ใหญ่ แต่กรณีเขาไปไถอ้อยไถหยังนะครับอย่าลืมว่าเขาต้องการหนึ่งความลึก อ่าไถเข่าไถบ่เข่าตัวนี้จะได้เปรียบห้าเจ็ดจะได้เปรียบ ได้เปรียบย้อนหยังมีดาบ control มีดาบ control นะครับมีดาบ control กาจะเฮ็ดให้เฮาสามารถ อ่าตั้งดาบ control แล้ว มันปรับความลึกอัตโนมัติบ่เมื่อยมือเฮาบ่ต้องเลี่ยงนะครับแต่นะครับข้อเสียเปรียบ ข้อเสียเปรียบของห้าเจ็ดกับหกสอง หนึ่ง ห้าเจ็ดเฮ็ดระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทางมาเป็น hydraulic shuttle ซึ่งนะครับ จะ เอ ทำงานในของโตกว่า ทำงานในของโตกว่าคือเดินหน้าถอยหลังก็คือเฮาบ่ได้บ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายกว่า ซึ่ง เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เฮาก็ยังคงต้องเหยียบคลัตช์เหมือนเดิมนะครับ แต่นะครับ ระบบคลัตช์ของ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะเป็นระบบคลัตช์คู่นะครับ ซึ่งคลัตช์คู่จะแยกการทำงานกันออกนะครับ ระหว่างการส่งกำลัง ของของของอ่าเครื่องรถนะครับ กับการส่งกำลังของ พี ที โอ หรือว่าเพลาปั่น ซึ่ง เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ก็หามาสามารถเอาไปต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงที่เป็นเพลาปั่นได้นะครับ ยกตัวอย่างเนาะ อ่าปั่นเอาไปปั่นดัม นะครับ ยกดัม ตัวนี้เปิดการทำงานใส่ พี ที โอ ทันทีโดยบ่ต้องบ่ต้องเหยียบคลัตช์บ่ต้องหยังเลยครับ เข้าการทำงานมันจะเข้าอัตโนมัติเลย จะบ่ได้มายุ่งกับระบบคลัตช์เลยหมายความว่าหยังเหยียบคลัตช์กับบ่หยุดนะครับ อ่าเหยียบคลัตช์กับบ่หยุดก็คือเขาทำงานคือทำงานเลยนะครับ การนี่เขาเอ่นว่าระบบคลัตช์คู่จะแยกการทำงานของของของการทำงานของคลัตช์สองอย่างออกจากกันเลยนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้คือข้อข้อข้อได้เปรียบเนาะ ก็จะมีข้อเสียเปรียบในเรื่องของหนึ่งครับ ระบบเกียร์นั่นแหละตามที่ผมแจ้งเดินหน้าถอยหลังก็ยังคงต้องเหยียบคลัตช์อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่น้ำหนักตัวรถก็จะจะจะดีกว่านะครับ กรณีเขาไปดันเนาะอ่า หลังจากที่ ฟังของ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด แล้ว เดี๋ยวผมจะมาพาฟังของ เอ็ม หกสอง เนาะ เอ็ม หกสอง นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ที่เขาพัฒนารุ่นนี้ออกมาอยู่แล้วนะครับหนึ่งนะครับ งานนาน้ำ เป็นหยังต้องเอา เอ็ม หกสอง ลงงานนาน้ำได้ นะครับ หนึ่งครับน้ำหนักตัวรถ น้ำหนักตัวรถนะครับ บ่ได้รวมอุปกรณ์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ตันเก้านะครับ ในน้ำหนักบ่เกิน สอง ตันนะครับ ตัวรถบ่เกิน สอง ตัน สามารถลงงานหน้างานนาน้ำได้สบายๆเลยครับ อ่า ถามว่าดันดินได้บ่ดันดินได้ประมาณหนึ่งครับ ประมาณหนึ่ง ก็อาจจะบ่ได้ ดันได้ดีขนาด เอ็ม ยู ห้าเจ็ด แต่ เอ็ม หกสอง ก็จะ อ่า ดันได้เหมือนกันนะครับ แต่ข้อได้เปรียบของรุ่นนี้เนาะก็จะเป็น ระบบเกียร์ ที่เขาพัฒนามานะครับ Hydraulic Shuttle นะครับ ก็คือเปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนทิศทางนะครับ เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ บ่ต้องหยุดรถและไม่ต้องเหยียบคลัตช์ ก็จะเฮ็ดให้สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ลดการเหนื่อยล้าของการทำของของผู้ใช้งานนะครับ อ่าแต่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับกับ สี่สูบ นะครับ สองพันสี่ เทอร์โบเหมือนกันนะครับห้าสิบเจ็ดแรงกับเทอร์โบหกสิบสองแรงกับเทอร์โบเหมือนกันนะครับ แต่น้ำหนักของ เอ็ม หกสอง เฮาหนึ่งละครับเฮาพัฒนารถรุ่นนี้ออกมาเพื่อใส่ในงานนาน้ำได้นะครับ และงานดันได้เบื้องต้นนะครับ แต่ถามว่าดันดีกว่าห้าเจ็ดบ่ จังได้กับสู่ห้าเจ็ดบ่ได้ครับ แต่ของโตกลัวบ่หกสองจะของโตกลัวนะครับ อ่าราคาหกสองเฮาขอเสียเปรียบนะครับ บ่มี draft control ไม่มี draft control นะครับ control หางเนาะจะบ่มีนะครับกะยังคงใส่การเลี้ยงเหมือนปกตินะครับ แต่นะครับ หกสองจะมีดาบใบมีดที่นี่ มีดาบใบมีดคือก็จะเลี้ยงฮะอ่าบ่เชิงว่าเลี้ยงหางให้เฮาคือปกติเฮาว่างว่างใบมีดลงนะครับ ถ้าเกิดเฮากดกดใบมีดลงต่อ มันจะลงตามมือเฮาเนาะ แต่ถ้าเกิดเฮาเปิดใส่งานงานดาบใบมีดใบมีดดันดินหนาสมมุติเฮาวางลงกับพื้นแล้วตอนนี้เฮากดลงไปจังไดมันก็จะบ่ลงต่อนะครับมันจะเฮ็ดให้การปรับหน้าดินน่ะเรียบกว่าเก่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับ อ่า แต่ในเรื่องของราคา ตัว เอ็ม หกสอง นะครับ หนึ่งล้าน เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับรถใบมีดผานโรตารี่อุปกรณ์สามชิ้น นะครับ ตัวนี้ชุดพร้อมลงเฮ็ดหน้า นะครับผมเอาไปงานปรับเล็กๆน้อยๆนะครับได้ครับบ่มีปัญหา สะดวกสบายนะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปงานดันเลยก็อาจจะบ่ถูกใจสายดันขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้เหมือนกันครับแต่ว่า ระบบก็อาจจะบ่ได้น้ำหนักตัวรถอาจจะฟรีทิ้งนะครับแต่นะครับลูกค้าก็สามารถ ซื้อเวทถ่วงล้อใส่เพิ่มเติมได้อีกนะครับ ซื้อใส่อีกข้างละข้างละก้อน หรือจะใส่ข้างละคู่ก็ได้นะครับ สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับเฮาเฮาเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับกะมื้อนี้ผมเอามา รีวิวแล้วครับแล้วก็เอามา เบิ่งในเรื่องของ ความแตกต่างเนาะข้อแตกต่างระหว่าง เอ็ม ยู ห้าเจ็ด กับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับว่า หน้างานทั้งทั้งสองรุ่นนี่ เหมาะกับลูกค้าท่านใด งานดันไป เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ดันได้ดีกว่า งานดัน เล็กลงมาหน่อยแต่ ลงหน้าน้ำได้นะครับ เอ็ม หกสอง ระบบเกียร์ของตัวกัว เอ็ม หกสอง นะครับ อ่าก็จะมีข้อแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆหนึ่งด้วยตัวน้ำหนักสองระบบเกียร์ นะครับกับจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่แตกต่างกัน สำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากสอบถามรายละเอียดว่าการดาวการผ่อนเป็นอย่างไรนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับซึ่งนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่รุ่น M นะครับเริ่มต้นรุ่น M นะครับ จะดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม กะ เอ็ม ห้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด จะดาวจะดาวถือกว่า เอ็ม หกสอง ก็จะดาวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อ่าก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดลูกค้านะครับ สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดสเปครายละเอียดเงื่อนไขการดาวน์การผ่อนนะครับ ทักเข้ามาสอบถามนะครับอ่าข้อมูลนะครับกับเซลล์ เอ ได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับเซลล์ เอ จัดให้นะครับคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีนะครับ ผมอยู่สาขาเลี่ยงเมือง และสาขาชยางกูรนะครับมื้อนี้ก็ผมต้องขออนุญาตนะครับ ปิดคลิปนี้ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ผมรีวิวข้อแตกต่างระหว่างรุ่นไหนกับรุ่นไหนนะครับ แจ้งเข้ามาได้นะครับกะมื้อนี้ต้องขออนุญาต ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไปพบกับคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ